10 โลเนาะ ลุกขึ้น
หันหน้าให้พี่เขาถ่ายรูปลาย
ใช่ไหม
เอาโอ้ถือได้
เบื้องเนี่ยออกเกลือมันมีนาฬิกาที่มัน
นาฬิกา จัด
เห็นชัดเจนเลย
ตัวไปคืน
ของผู้เสียหายด้วยเนี่ย
อันนี้ทองห
หมู่บ้านกฤษณาเอาอะไรไปบ้าง
หมู่บ้านที่นั้นได้ มันมีนาฬิกาพวกเครื่องบินนาฬิกา
ไม่ใช่ที่
หมู่บ้านกฤษณาที่กระจกบาทที่มึงทบกระจกอ่ะ
นาฬิกา
จากเรื่อง
ในการเรื่องไหน
สี่เรื่องหาเรื่อง
มันบ่แม่นมันหมู่บ้านสี
สายมันขาดเนี่ยมันจะทำไงมันตกมันก็ไม่น่าขาด
เอามาเดี๋ยวตัวยึด
รับสาภาพไหมเนี่ย โอเค
เต่าผม
เดี๋ยวผมขอรูปเงยหน้ากันดีๆดิ
ยื่นมาทอดหน่อยได้เมื่อกี้นี่
โรงอาหาร
ราคาเท่าไหร่ ชอบนาฬิกา มีอะไรอีกไหมคะที่หายทรัพย์สินนอกจากทองรูปพรรณ นาฬิกา
อันนี้ก็แพงนะเนี่ย นี่ก็แพงนะเนี่ยนี่ก็แพง อ๋อเนี่ย ยอด ในนาฬิกามีราคาเท่าไหร่ฮะ คือเจ้าของทรัพย์คนนี้เขาเป็นผู้รับเหมาใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ซื้อขายที่ดิน อันนี้ใช่ไหมนาฬิกาที่ใช่หมด โอเคแล้วแน่นอน ปรากฏว่าทำทั้งหมด3คดีใช่ไหม ลักของบ้านหลังนี้แล้วก็อันนี้ของ เอาเพน แล้วอีกเรื่อง เข้าขาย ไหนตรงไหน กล้อง
ผู้เสียหายหัวใจ
แต่ดูลักษณะเหมือนกับใส่แว่นตาแต่ไม่จริงไม่ใช่ นะหน้าตาไม่ใส่แว่นตาใช่ไหม แล้วติดคุกอย่างที่ไหนเนี่ย ติดที่อุดรนี่เหรอ นี่ขังในเรือนจำเนี่ย นะใช่ไหม เนี่ยขังในเรือนจำเป็นบุคคลที่เคยต้องโทษไหม รับสารภาพใช่ไหม ดู